สวัสดีครับมาดูช่วงเย็นสักชุดหนึ่งนะครับ พระชัยนะครับ ปีสี่แปดหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะครับ พระชัยกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะครับ พระกิ่งดีกว่าเนาะพระกิ่ง หลวงพ่อพระนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นศิษย์ที่ทัน ทันตัวหลวงพ่อนะครับ แปดหกแปดนะฮะเลขสวยนะ ผิวทำไมเป็นสีแดงก็ งงๆนี่ คู่นี้นะครับ พร้อมกล่องหลวงพ่อพระนะออกจากวัดห้าร้อยนะเอาไปไวๆเลยเอาสักเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท กำแพงแก้วหลวงพ่อจงนะครับตรงนี้หักซ่อมมานะนี่นะร้อยหักเอาสามร้อยบาทนะถ้าไม่หักนี่ต้องมีพันหนึ่งนะสภาพนี้ สวยด้วยนะครับเนื้อสวยด้วย เนื้อเป็น คล้ายๆสังขยาเลยนะ อันปาก้าแม่ครัวหกสองนะครับเอาเอาห้าร้อยบาทแล้วกันพร้อมกล่องนะ สวยเดิมกล่องเลย ปกโพหกหนึ่งบูชาครูไม้แกะนะครับปกโพ เป็นไม้แกะปีหกหนึ่งนะครับหายากนะฮะไม่ค่อยมีนะครับ ปกโพไม้แกะปีหกหนึ่ง ด้านหลังนะครับเป็นยันตุ๊กตานะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เมื่อวานแหวกม่านนะวันนี้ปกโพนะลืมเลย แหวกม่านปีห้าเก้านะครับ ออกที่วัดโคสิตารามเหมือนกันนะฮะ ผสมมวลสารเก่านะเอาเจ็ดร้อยบาท แหวกม่านปีห้าเก้าหลังรูปเหมือนนะครับเจ็ดร้อยบาท นี่ สวยๆวัดสร้างนะครับเหมือนปกโพนะครับวัดสร้างเหมือนกันนะเอาเจ็ดร้อยบาท รับเสด็จบล็อกอแตกนิยมนะครับ รับเสด็จหลวงพ่อคูณบล็อกอแตกนิยม รับเสด็จอแตกนิยมเอา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเอา หนึ่งพัน บาท ศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับ ศิวลีหลวงพ่อแพร หน้าตาติดชัดนะเนื้อผง เอาห้าร้อยบาทแล้วกัน ศิวลีหลวงพ่อแพรห้าร้อยบาท พระดูดซับ หลวงเอ่อวัดธรรมกายครับหลังอันนี้เป็นลายเสือนะฮะพระดูดซับทำบุญเป็นหมื่นนะฮะเลี่ยมทองคำแท้นะครับเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าทองคำแท้ทองก็น่าจะคุ้มอยู่นะเลี่ยมทองหยดน้ำ สองพันห้าร้อย บาท หลวงปู่หงเจริญพรนะตอนนี้กำลังแรงนะพี่นะกำลังแรงนะเห็นว่าเซียนใหญ่ระดับประเทศนะเข้ามาเล่นนะครับ หลวงปู่หงเจริญพรเสมานะเอาเจ็ดร้อยบาท บัวใหญ่หลวงพ่อสุดนะครับบัวใหญ่หลวงพ่อสุด อ่าบัวใหญ่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะเอา สองพัน บาทนะครับ พระสวยผิวลุ้งเลย บัวใหญ่หลวงพ่อสุด สองพัน บาท พระสวยจมูกโด่ง สองพัน บาท เหรียญอันปาก้าหลังหนุมานปีหกสองนะครับ หายากแล้วนะ เอาไวๆเลยพี่ เอาเอาไปพันเดียวแล้วกันนะ เอาพันหนึ่งนะ หกสอง อันปาก้าหลังหนุมานพันหนึ่งนะครับ หลังยันปีหกสาม พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ เอาเอาเจ็ดร้อยบาท ปีหกสามหลังยันอันปาก้าเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่คล่ำ วัด วังว่านะครับ หลวงปู่คล่ำวัดวังว่า รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ปีเสาห้า ปี สามหกนะ พระปีลึกนะครับ ปีสามหก หลวงปู่คล่ำเนี่ยเหมือนกันสามเหรียญเลยเนี่ย เอาพันหนึ่งแล้วกัน นะ เอาพันหนึ่งนะ หลวงปู่คล่ำ สามเหรียญหนึ่งพันบาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ ฟิล์มม่วง อันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะ อันนี้เป็นรูปธรรมดานะ อันนี้เป็นฟิล์มม่วง ฟิล์มเข้มนะครับ เอาแปดร้อยบาท นี่เมื่อวานถามกันเต็มเลยนะ เอาแปดร้อยบาท ฟิล์มม่วง ครึ่งองค์ เทียบให้ดูจะๆเลยนะ เอาแปดร้อยบาท ไม่ม่วงสี่ร้อยบาท ยันคู่ฟิล์มม่วงแปดร้อยบาทเท่ากันนะครับ ยันคู่ฟิล์มม่วงแปดร้อยบาท เทียบให้ดูนะ บานนี้นะแปดร้อยไม่ม่วงในสี่ร้อยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นฟิล์มเขียวนะครับ ราคาเดียวกันนะแปดร้อยบาทนะครับ ฟิล์มเขียวแปดร้อยบาท อันนี้ธรรมดานะ เทียบให้ดูนะครับ เทียบให้ดูความแตกต่าง อ่า ธรรมดาสี่ร้อยนะ เขียว เขียวแปดร้อย มีม่วงกับเขียวนะครับ ยันคู่ แต่ว่าครึ่งองค์เนี่ยมีม่วงอย่างเดียวนะครับ มีเข้มอย่างเดียว ม่วงอย่างเดียว ก็ลองดูนะ ยันคู่มีม่วงกับเขียวนะฮะ นี่บัตรธรรมดาสี่ร้อยนะ สนใจนะครับ สนใจเหมือนเดิมนะพี่นะ ทักไลน์มาเลยนะครับ ไม่ ไม่ ใครทักก่อนก็ให้ท่านนั้นให้สิทธิ์คนแรกนะพี่นะ ใครทักไม่ทันก็รอรอบต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ